This teaching is to review knowledge for students only. สื่อการสอนนี้นะคะ ครูทำขึ้นเพื่อทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หก กับหน้าที่ เจ็ด กันนะคะ ในหนังสือ Workbook นะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ สำหรับในหน้าที่ หก นี้นะคะ คำสั่งเขาบอกว่า read and answer the question อ่านแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เราไปอ่านข้อความที่เขาให้มาก่อนนะคะ I am Pim. I am at the playground at my school. Two boys are on the seesaw. Three girls are going down the slides. I am on a swing. I don't pick the flower. I don't walk on the grass. I am a good girl. ซึ่งแปลว่า ฉันคือพิมพ์ ฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่นที่โรงเรียนของฉัน มีเด็กผู้ชายสองคนที่อยู่บนไม้กระดก และก็มีเด็กผู้หญิงสามคนที่กำลังเล่นสไลเดอร์ แล้วฉันก็อยู่บนชิงช้า ฉันไม่เด็ดดอกไม้ ไม่เดินบนสนามหญ้า ฉันเป็นเด็กดี เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะคะ Answer this question จากที่เราได้อ่านประโยคไปเมื่อกี้นะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง Where is Pim? พิมอยู่ที่ไหนนะคะ พิมอยู่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหม เราก็จะตอบว่า She is at the playground. เขาอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ข้อที่สอง ถามว่า How many boys are there on the seesaw? มีเด็กผู้ชายอยู่บนไม้กระดกกี่คนนะคะ เราก็ตอบว่า There are two boys on the seesaw. มีเด็กผู้ชายอยู่สองคนที่อยู่บนไม้กระดกนะคะ อ่ะ ข้อที่สาม How many girls are there on the slide? มีเด็กผู้หญิงกี่คนที่อยู่บนกระดานลื่นนะคะ เราก็ตอบว่า There are three girls on the slide นะคะ มีเด็กผู้หญิงสามคนอยู่บนกระดานลื่นนะคะ ข้อที่สี่ Who is on the swing? ใครอยู่บนชิงช้า ใช่พิมพ์ไหมคะ อ่ะ พิมพ์นะคะ ข้อที่ห้า Is Pim a good girl? พิมพ์เป็นเด็กดีใช่ไหม Why? ทำไมล่ะ เขาต้องการเหตุผลนะคะ คำตอบก็คือ Yes, she is ใช่ เขาเป็นเด็กดีนะคะ Because เพราะว่า she doesn't pick the flowers and walk on the grass นะคะ เพราะว่าเขาไม่เด็ดดอกไม้แล้วก็ไม่เดินบนสนามหญ้าด้วยนะคะ อ่า ดูแล้วก็เดี๋ยวครูจะขยายให้ให้ดูให้ชัดๆนะคะ ใครดูไม่ทันก็กด pause หยุดได้นะคะ ส่วนแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ด นะคะ คำสั่งก็คือ Draw and write about a room or playground in your school ให้นักเรียนวาดแล้วก็เขียนเกี่ยวกับห้องห้องต่างๆ หรือว่าสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนของหนูนะคะแบบฝึกหัดหน้านี้คุณครูอนุโลมให้นักเรียนวาดภาพระบายสี ห้องที่นักเรียนสนใจ ตัวอย่างเช่น ห้องเรียน ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ หรือห้องดนตรี หรือว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นก็ได้นะคะ วาดภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อนุโลมไม่ต้องเขียนบรรยายใต้ภาพที่เป็นภาษาอังกฤษที่เขาให้มาสี่บรรทัด นักเรียนไม่ต้องเขียน คุณครูอนุโลมให้วาดภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเท่านั้นนะคะ ตั้งใจทำนะคะเด็กๆ
I hope everyone enjoy it this time. See you in the next lesson. ครูหวังว่านักเรียนจะสนุกกับบทเรียนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ บ๊ายบาย